อุเบกขาสัมโพชฌังคัสสะจะอุปาโทโหติ
องค์แห่งการรู้แจ้ง
คือความมีจิตเป็นกลางเพราะรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยที่บังเกิดขึ้นแล้วย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างไร ท่านจะปชานาติเธอรู้แจ้งชัดซึ่งการบังเกิดขึ้นนั้นด้วยอิติอาชตังวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ ด้วยอาการอย่างนี้ที่ภิกษุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย อันเป็นภายในบ้างพหิทาวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ ในธรรมทั้งหลายอันเป็นภายนอกบ้างอาชัตตพหิทาวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ ในธรรมทั้งหลายทั้งอันเป็นภายในและภายนอกบ้างสมุทัยธัมมานุปัสสีวาธัมเมสุวิหารติและเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นเหตุเกิดขึ้นในธรรมบ้างวยธัมมานุปัสสีวาธัมเมสุวิหารติ เห็นธรรมอันเป็นเหตุเสื่อมไปในธรรมบ้างสมุทัยวยธัมมานุปัสสีวา
ธัมเมสุวิหาร
ติ เห็นธรรมทั้งอันเป็นเหตุเกิดขึ้นและเสื่อมไปในธรรมบ้าง อาทิธัมมาติวาปนัสสสติปัจจุปัฏฐิตาโหติก็แลสติคือความระลึกว่าธรรมมีอยู่ดังนี้ของเธอนั้นเป็นสติที่เธอดำรงไว้ยาวะเทวายานมตายังเพียงเพื่อรู้ปฏิสติมตายังเพียงเพื่ออาศัยระลึกอนิสิโตจวิหารติ ที่แท้เธอเป็นผู้ที่ตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ นาจะกินจิโลเกอุปาทิยติ เธอไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลกนี้เอวัมปิโคภิกขเวภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แหละชื่อว่าภิกษุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายสัตเตสุโพชฌังเคสุ คือองค์แห่งการรู้แจ้งเจ็ดอย่างอยู่ อ้าวพอแล้ว เวลาที่เหลือเราก็ปรารภความเพียรร่วมกัน